น้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ วันนี้รู้สึกอยากกินน้ำพริกปลาดุกย่างอะค่ะ ไปซื้อปลาดุกมาจากตลาดปลาดุกเขาย่างไว้แล้ว แต่ทีนี้ มันยังไม่แห้งดีเหมือนไม่ค่อยสุกดีก็ต้องมาอบใหม่อะค่ะ แล้วก็เราจะไปทำน้ำพริกปลาดุกแห้งๆอร่อยๆทานกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ ปลาดุกเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ เมื่อแกะแล้วก็หายไปเป็นครึ่งเลยนะคะ เหลือเนื้ออยู่แค่นี้220 กรัม นี่ไปอยู่ที่หัวกับ ก้าง เดี๋ยวเราก็ จะไปปั่นกันหรือจะไปโขลกนะคะ เมื่อเราปั่น ปลาดุกเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะนำมาผสมเครื่องปรุง อันนี้เครื่องปรุงรสที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงรสลงไป ใส่พริกป่นเราโขลกเองนะคะ แต่อันนี้เราจะโขลกแบบหยาบๆนะคะ เราไม่ได้โขลกละเอียด น้ำพริกเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นน้ำพริกปลาดุกนะคะ เห็นสีแดงๆอย่างนี้ เป็นพริกที่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจาน ถ้วยเลย ล้นๆไปเลย นี่ค่ะหนึ่งถ้วยวันนี้ น้ำพริกนะคะ นี่ น้ำพริกผักเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น้ำพริกปลาดุกเรานะ น้ำพริกปลาดุกค่ะ น้ำพริกปลาดุกเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทานคู่กับผัก มาทานด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ